สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่องซากาโมโตะเดย์และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตมังงะตัวเต็มซากาโมโตะเดย์ในตอนที่ สองร้อยสี่สิบหก นะครับซึ่งจากในตอนที่แล้วซากาโมโตะเนี่ยก็ได้สู้กับอูซึกิในบุคลิกของทากามุระแล้วก็สามารถจัดการกับบุคลิกของทากามุระได้นะครับแล้วก็ดึงเอาอูซึกิที่เป็นคู่ต่อสู้ที่เขาต้องการจะสะสางด้วยเนี่ยออกมาได้สำเร็จนั่นเองซึ่งพอเปิดมาในตอนนี้นะครับก็ได้ตัดมาที่ทางฝ้าของนางุโมะที่กำลังต่อสู้กับโอกิอยู่นะครับผมซึ่งการต่อสู้ของทั้งสองคนเนี่ยก็ยืดเยื้อนะครับไม่ได้จบง่ายๆตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ยังคงสู้กันไปกันมาอยู่นะครับนางุโมะได้ทำการใช้โซ่ไปมัดตัวโอกิจากนั้นก็ได้มีรถบรรทุกคันหนึ่งขับลอดใต้สะพานมานางุโมะเนี่ยก็ได้โยนโซ่ไปคล้องกับท้ายรถบรรทุกนะครับเพื่อให้โอกิเนี่ยถูกรถบรรทุกลากลงไปบนถนนแต่ถ้าว่าโอกิก็ไม่ยอมไปคนเดียวนะครับได้ทำการจับลากนางุโมะเนี่ยลงมากับเขาด้วยซึ่งตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็โดนลากอยู่ตรงท้ายรถบรรทุกนะครับระหว่างรถขับไปก็สู้กันไปด้วยและตอนนี้รถบรรทุกก็ได้มาถึงทางเลี้ยวนะครับคนขับรถเนี่ยก็ได้เลี้ยวขวาอย่างรวดเร็วนะครับผมทำให้ทั้งนางุโมะและโอกิกระเด็นหลุดจากรถบรรทุกมานะครับผมซึ่งตรงนั้นมันก็เป็นทะเลแล้วก็มีเรือลำหนึ่งอยู่ตรงกลางทะเลนะครับพวกเขาเนี่ยก็ลงมาที่กลางเรือลำนี้เลยนางุโมะเนี่ยคือหล่นมาพอดีบนโต๊ะที่ทุกคนเนี่ยกำลังนั่งกินดื่มอะไรกันอยู่นะครับนางุโมะลงมาถึงก็ได้ทำการหยิบเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยรินให้กับคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับซึ่งคนตรงนั้นก็งงว่าอะไรเนี่ยจู่ๆคนก็แบบตกลงมาจากไหนก็ไม่รู้ส่วนโอกินะครับก็ได้ร่วงลงไปในน้ำนะครับตอนนี้เขาก็ได้ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ได้บอกกับนางุโมะว่าเวลาจะรินเครื่องดื่มให้กับผู้อาวุโสกว่าเนี่ยรู้จักหันด้านฉลากให้เขาได้เห็นหน่อยสินางุโมะเลยบอกว่าคุณนี่มันก็เป็นซะแบบนี้แหละคุณโอกิและจากนั้นนางุโมะเนี่ยก็ได้ทำการขว้างขวดเหล้านะครับไปใส่โอกินะครับแต่โอกิก็ได้ตัดขวดเหล้าออกเป็นสองส่วนนะครับแล้วก็ได้เอาขวดที่เขาตัดออกเป็นสองท่อนแล้วก็ได้หยิบขึ้นมาดื่มต่อนางุโมะเลยบอกกับโอกิไปนะครับว่าจนถึงป่านนี้แล้วเนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมคนอย่างคุณโอกิเนี่ยถึงได้ไปเข้าร่วมกับ X ได้โอกิก็ได้เข้ามาโจมตีนางุโมะนะครับพร้อมกับบอกว่ารู้ไปเนี่ยจะได้อะไรขึ้นมาจะยอมกลับมาอยู่กับฉันหรือไงนางุโมะเลยบอกว่าก็คงไม่อยู่ดีแหละครับซึ่งตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้หยุดสู้กันนะครับแล้วก็นั่งคุยกันโอกิได้บอกว่าให้ตายเถอะนางุโมะฉันน่ะไม่อยากให้นักฆ่าที่มีความสามารถเป็นเลิศต้องล้มหายตายจากไปดูอย่างโอซาระงิสิกว่าจะใช้แขนอันบอบบางนั่นควบคุมเลื่อยยักษ์ได้เหมือนกับเป็นปีกต้องผ่านการฝึกหนักขนาดไหนหรืออย่างชิชิบะกว่าจะตีโจทย์ของค้อนจนแตกก็คงต้องผ่านการฝึกฝนนับแรมปีเหมือนกันจิตสังหารที่ถูกลับจนเฉียบคมเนี่ยมันช่างงดงามเหลือเกินซึ่งแววตาที่โอกิพูดออกมาเนี่ยครับก็ดูหลงไหลในเรื่องของจิตสังหารของนักฆ่า มากๆนะครับจนนางุโมะเนี่ยรู้สึกแบบขนลุกในแววตาแบบนี้เลยโอกิได้บอกต่อว่าตอนนี้จำนวนนักฆ่าเนี่ยในยุคปัจจุบันมีแนวโน้มที่ลดลงเรื่อยๆนั่นเป็นเพราะว่าวิธีการที่ทำกันมาก่อนหน้านี้ของสมาพันธ์มันล้มเหลวมันกำลังทำให้ศิลปะอันแสนวิเศษที่ฉันรักค่อยๆเสื่อมถอยลงนางุโมะที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็เลยได้บอกนะครับว่าแต่ X ไม่ใช่หรอครับที่มันไล่สังหารนักฆ่าไปทั่วเลยนักฆ่าลดลงเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าโดน X มันฆ่าหมดแล้วหรือเปล่าโอกิเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าสังคมเนี่ยตกอยู่ในความยุ่งเหยิงแล้วทำให้คำไหว้วานมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นการจับมือกับศัตรูเนี่ยมันก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันนางุโมะก็เลยบอกว่าคุณนี่เข้าใจยากจริงๆนะครับโอกิก็เลยบอกแบบนี้แหละดีแล้วนักฆ่าไม่จำเป็นต้องคิดอะไรให้มากความจงตั้งมั่นในจิตสังหารที่มองไม่เห็นใช่ไหมล่ะแล้วเมื่อพูดจบตอนนี้โอกินะครับก็ได้ทำการโยนอาวุธเนี่ยครับไปตรงคันเร่งเรือนะครับผมทำให้เรือเนี่ยมันพุ่งอย่างรวดเร็วแล้วก็เหินขึ้นมาบนฝั่งและเรือเนี่ยมันก็ได้พุ่งเข้าไปในคาสิโนแห่งหนึ่งนะครับผมซึ่งนางโงโมะที่เห็นคาสิโนเนี่ยก็ได้บอกว่าไหนๆแล้วพวกเราเนี่ยก็ลองมาเล่นเสี่ยงดวงกันดูสักหน่อยไหมล่ะครับแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับซากาโมโตะเดย์ในตอนที่ สองร้อยสี่สิบหก สรุปแล้วที่โอกิไปเข้ากับเซเลอร์หรือว่า X เนี่ยครับก็เป็นเพราะว่าเขาหลงไหลในจิตสังหารของนักฆ่ามากๆนะครับเขารู้สึกว่านักฆ่าเนี่ยมันหายไปทุกทีนะครับพอความปลอดภัยมันเพิ่มมากขึ้นในยุคปัจจุบันแล้วกฎของสมาคมที่ว่านักฆ่าเนี่ยห้ามทำร้ายคนธรรมดาห้ามฆ่าคนอะไรแบบนี้นะครับมันก็ทำให้งานของนักฆ่ามันน้อยลงพองานของนักฆ่าน้อยลงนักฆ่าก็เป็นนักฆ่าน้อยลงซึ่งมันก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้มันคือระบบที่ทำให้นักฆ่ามีโอกาสที่จะสูญพันธุ์หรือว่าสิ่งที่เขาเรียกว่าพรสวรรค์ของนักฆ่าที่เขาหลงไหลเขาอยากรักษาสิ่งนี้เอาไว้อยากให้สิ่งนี้ยังคงมีอยู่และวิธีที่จะทำให้สิ่งนี้มีอยู่นะครับก็คือต้องทำให้เกิดความวุ่นวายนั่นเองนะครับมันก็ผนวกกับการที่อุซึกิหรือว่า X เนี่ยมันก็มายึดครองสมาคมนักฆ่าแห่งประเทศญี่ปุ่นพอดีนะครับแล้วก็สร้างความวุ่นวายไปทั่วญี่ปุ่นเลยเพราะเขาเชื่อว่าพอมีความวุ่นวายนะครับมันก็จะทำให้มีคำร้องขอเข้ามาให้นักฆ่ามาช่วยหรือว่าเกิดนักฆ่าใหม่ๆขึ้นมานั่นเองแต่นางุโมะก็ถามน่าสนใจเหมือนกันนะครับผมว่าที่นักฆ่ามันหายไปเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าอุซึกิมันไปฆ่านักฆ่าหมดหรอแต่นี้ก็น่าจะเป็นมุกนะครับเพราะว่าอุซึกิเนี่ยมันฆ่านักฆ่าไปแบบโหเยอะมากน่าจะเกือบแบบร้อยคนได้แต่ถ้าเกิดดูตัวระบบเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบที่โอกิคิดจริงๆนะครับผมเพราะว่าโอกิเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าของออเดอร์แล้วก็มียศในสมาคมนักฆ่าที่สูงมากๆดังนั้นเขาก็น่าจะมีความหมกมุ่นในเรื่องของการอนุรักษ์นักฆ่าหรือว่าการเฟ้นหานักฆ่าใหม่ๆอย่างที่เห็นนะครับว่าหลังจากที่สมาคมนักฆ่าญี่ปุ่นเก่าล่มไปเนี่ยสมาคมนักฆ่าใหม่นะครับก็ได้เฟ้นหานักฆ่าทั่วประเทศเลยแล้วก็ได้นักฆ่าเจ๋งๆมาเต็มไปหมดนะครับที่เคยอยู่ในโลกใต้ดินอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถมาเป็นนักฆ่าได้แบบเสรีซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเหมือนเจตจำนงที่ขัดกับทางซากาโมโตะนะครับอย่างซากาโมโตะเนี่ยคือเขาไม่ต้องการอะไรเรื่องพวกนี้แล้วนะครับเขาเนี่ยบอกว่าเขาจะขึ้นไปคุมสมาคมนักฆ่าแห่งประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ทำลาย ส่วนโอกิต้องการรักษามันเอาไว้นะครับผมดังนั้นผมคิดว่าคู่การต่อสู้ของโอกิกับนางุโมะเนี่ยก็น่าจะเป็นคู่รองนะครับคู่หลักเนี่ยก็คืออุซึกิกับซากาโมโตะอุซึกิจัดการกับโอกิได้เท่ากับคนที่จะอนุรักษ์องค์กรนักฆ่าเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะครับผมเพราะว่าโอกิก็น่าจะเหลือเป็นคนท้ายๆแล้วที่ต้องการจะคงสิ่งนี้เอาไว้อยู่ส่วนซากาโมโตะก็จัดการบอสของสมาคมนักฆ่าอย่างอุซึกินั่นเองก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ